สวัสดีครับพี่น้องมือนี้ อันไปหลายคนก็ได้ว่าบ่บ่อยากเอารถหลายขั้นไปครับพี่น้องสิไปงานจะมาระยองมือนี้เนาะตลาดเราวบ่ตลาดเราระยอง อันก็เลยเสี่ยวรถบัสไปครับพี่น้องมือนี้แต่ว่ารถบัสเป็นฟิวมาล่ำขอเขาเพราะว่าซื้อไม่แล้วบ้านได้ติดอันยังกับบ้านติดผ้าม่านผ้าม่านยังไม่ติดอะไรยังไม่ทำเลยแต่ว่าจะเอาไปใช้งานก่อนนะครับระวังรถด้วยตากล้อง ผ้าม่านบ่มีพี่น้องก็เลยเป็นมาล่ำขอเขามือนี้ ป้องกันแดดไง เอาเราขึ้นเพื่อนเนี่ย ต้นไปถึงอย่างว่าขึ้นที่ที่ยังอีกกอะไร บอก สวัสดีค่ะไปอยู่เหรอคะ
ไปนั่งเฉย
เอาเหรอ
มาทิ้งว้า
โอ้ย อัน มาเบิ่งมาล่ำขอเข่าพี่น้อง
ว่าจะเมา ที่แรกให้เป็นผ้าห่มเบิร์ดเอาออกเอาเอาก็ด่ามา
บอก
ตอนแรกแห้งเป็นผมเบิร์ดได้หนิอันนี้มาจากงาน
ใส่
ตอนแรกมันเป็นผ้าห่ม
อันนี้เขาใส่ประมาณชั่วคราวพี่น้องนะครับประมาณชั่วคราว
ไม่เทจะมาแดด
ตอนแรกมันเป็นผ้าห่ม
เพราะว่ามัน มันยังติดตั้งอะไรไม่ได้เพราะว่ามันต้องรอ ทะเบียนจดก่อนแล้วก็ทุกอย่างต้องผ่านมาตรฐานกรมขนส่งก่อนแล้วถึงจะไปดัดแปลงได้คือตอนนี้ดัดแปลงอย่างพันใดพี่น้องคือห้ามแตะต้องเลยขี่ไปตามมีตามเกิด
เป็นหมอลำคอเขา
ตอนแล้วห้องกับแอร์ห้องกับเอียดอยู่ คอยที่นั่งได้ดี
แอร์เย็นเลย
นั่งพุละสองอันเลยบ่
แม่นค่ะ
เรียอะไรอะไร
หนูนั่งตรงนี้แหละมันจะมีที่บังลม
รถนอนค่ะ
รถนอน
รถนอน
หนูนั่งตรงนี้
มาสองคิดสาม
นั่งเหมือนกันได้หรอนั่งกับกับชัวข้าว เดี๋ยวกูตื่นยังกับไม่มากูตื่นมาข้างนี้บ่ วันนี้เรามีงานที่ตลาดลาวด้วยพี่น้อง
เปลี่ยนแปลงกระทันหันใช่ไหม เพราะว่าในคิวมันเป็นในนั่น
สมุดตอนแรกเป็นสมุด
ตอนแรกเป็นสมุดสาก
อืม
อุ้ยแต่แอร์เย็น
เดินทางแล้วพี่น้องวันนี้นะฮะดูผู้โดยสารของเราข้างหลัง เมื่อนี้เมื่อนี้ประหยัดน้ำมัน
เอ้า นี่จีนคือรถน้ำบอก
ใช่ บอกว่ามาเรามาต่อฮ่องกงตัว
อันนี้จีนอันนี้เล่า
จีนแต้อันนี้จีนแต้จิ๋ว
อันนี้จีนอันนี้เล่า
อันนี้มาจากบ้านพักคนชรา
คุณอาคุณอายังสวยอยู่
สวัสดีค่ะ
ต้องไอ้วนอยู่ข้างหลัง
โอ้
ไอ้โซ่อุ้ยมือหนึ่งสองผู้ใดดี
เป็นอย่างคือคนละเสียง
อ่ะ
คือคนละเสียง
มีตำรวจมาด้วยนะคะ
อุ้ย แล้วก็มี
กรุณาอยู่ในความสงบนะคะมีตำรวจมาด้วย
แม่ง เราจะกระบองมาฝาก
ผ้าม่านของเรานะคะเป็นผ้าม่านสูตรกันแดดที่สุด ดูเลยค่ะ ผ้าม่านของเรานะคะก็คือ เหมือนรถอินเดียค่ะ ผ้าม่าน
มันรถอยู่ในอินเดียใช่ไหมที่เขาเดินทาง
รถอินเดียใช่แล้วเขาก็จะขี่บนหลังคาบนอะไร
แล้วตาไม่ใช่หน้าเบาหน้าบอ
ได้มาก
อ๋อเห็นโชว์มากค่ะ
เมื่อนี้เขาก็จะไปงานอยู่ที่ตลาดลาวครับพี่น้องตลาดลาวจังหวัดระยองก็
เอาทรงโกดังเลยได้ค่ะ
เอารถบัสไปเพราะว่า
รีบจอดตลาดแล้วค่ะแรงเข้าไปซื้อ
มันหลายขั้น เอาไปแล้วมันหลายขั้นพวกพี่น้อง
บัวเราจอดตลาดเลย
จอ
ไม่สิทั้งรถอ่ะ
โอ้
แต่ลูกจอดตลาดบอก
ที่ซื้อมาจากของเรามุงอ่ะ
ของอามีสวนครัว
จำได้ถุงเหรอ
มันก็มีถั่วให้ยูเจ
อุ้ยต้องมาโฮมบอดบิ๊กนี่แหละพื้น
ไหน
สีขาวๆนั่น
แมนผมใช้อีหลี ทำไมจะเตียนมา
นี่มันจะตีได้หน่อยเนาะโฮมคือนั่น แล้วพื้นนี่กับโฮมซี่แกมเนี่ยนี่อยู่ในป่าฉลามนะ
เออปลาบ้านปลาบ้าน
ค่ะ อันนี้ของคุณอา เดี๋ยวจะไปต่อตลาดกันนะครับผมซื้อแนวกินแต่ข้าวพี่น้อง
ของ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวทั้งรถ
มาถูกมาอยากแท้เงื่อนกันแล้วมางาม
คืออยากกินแต่พวงครับมือนี่
อันนี้อันนี้สายการบินเรานะคะบอสก็จะกินเป็นอาหารอีสานนะคะ
แต่ว่าที่จริงก็ดีแล้วแหละเราซื้อรถต้องแพงเราก็ต้องกินในรถนั่นแหละ
ใช่
ต้องละ
น้องก็คือดันกินตะมะละกอมากค่ะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะหกตอนไหน
นายอยู่
ฮันรถอันนั้นดิฮันรถนอนดิ
อารมณ์นอนก็คือ ก็คือ ซัวเขาสิได้จำมันสิใส่เลยสิก่อน
นี่ไงส้มตำโมเตอร์ไม่
กินตับค่ะ
ใส่ส่วนจะเลย
ตามบอสบีก็
ได้เด้อล่ะ
เลย
เอาเมื่อกี้เรื่องเลย
มาค่ะบอสชิมมา
อันนี้เป็นไส้กรอกส้มเขาบอกว่าส้มที่สุดในประเทศไทย ซิมกัน
ไม่ไม่ก็ปกตินั่นแหละส้มแบบปกติ
ไหนขอชิมหน่อยว่ามันส้มไหม
อันนี้เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมากเปรี้ยว
ตาย
ขอชิมหน่อยว่าส้มไหม
พอจิ้มนะ
จบที่ไหน
มันไม่ส้มเหรอ
ส้มตำ
มีส้มจริงด้วย
ว่าไหม
ล่าสุด
ฉันชอบกินแหละ
รับงานเพื่อนเอกแล้วนะคะทุกคน
งานอะไรอีก
แล้วไหนอีกบ้าง
วันที่ยี่สิบไง ไอ้อยู่อยู่กาฬสินธุ์อยู่
วันนี้เกาะสิบเกาะอะไรอยู่ใส่นี่
ก็อยู่อุบลค่ะ
ที่แปดเบรก
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ลูกสาวนะคะกับ
นี่ยังก่อน
แต่ไม่ต้องรับนะคะ
จีนกับลาว
อร่อยเวอร์
ตอนนี้มันขึ้นคำมาบ้าน
บิ๊กไหลกันเนาะ
เปรี้ยวแหนมสิ
จบไหม
เปรี้ยวพอดีเนี่ย
พวกตะพงแซ่บมากเลยอ่ะ
น้องพี่กับ
มะละกอคือที่สุดเหรอ
เปรี้ยวพอดีมาก
มะละกอคือจริงเหรอ
คือแบบเวลามันกระชันชิดพี่น้อง
นัวมาก
เวลาชีวิตบอลล่ำพี่น้องค่ะ
ไม่ใช่ซีน้ำปลาแดก ชิมน้ำปลาแดก
ระวังนะคะส้มตำเธอเวลารถเบรกนะคะ
มันมีมันมีมันมันแน่นอยู่
ส้มตำได้มากร้านไหนอ่ะ
นี่ลุยเขาโอนเงินมาจาก
ร้านนี้เลยร้านอยู่
วันนี้
ทำไมมันขึ้นวันที่หนึ่งอ่ะ
อุ้ยน้ำน้ำเป็นแบบหวานแบบอร่อยเอาขอทิชชู่หน่อยอันให้พี่ตอง เอามาหมดเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวดูให้นะคะ
ตำของร้านนี้ร้านอยู่นู้นทางออกไปเอง
แต่มันมีแค่วันที่หนึ่งนะ
ร้านเบียร์น่ะ โอเคเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนเดินทางก่อนจ้าคู่เตือนหิวข้าวแล้ว